ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ พอดูได้ไหมครับ ไปเรื่อยๆครับ ดีกว่าเดิมครับนิดนึงครับ ดีกว่าเดิมนิดนึงครับ เฮอเฟียครับ เจ้าของเขาอยากได้ใหม่ครับ ก็เลยขอซื้อต่ออันนี้นะครับ 4,000 ครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวเช็ครถเช็คอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องดูอะไรโรงงานพวกนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่องตอตะดัมซิ่งปราสาทนะครับ ไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ